เริ่มความแต่เปิดกำแพงกายทะลุความกดดัน ในหัวใจ Lady gentleman ทั้งหลายฉันมีความจริงที่สุดที่ซ่อนเอาไว้ ว่าฉันเป็นใครเป็นแมนอย่างมีร่างกายแต่ในหัวใจ ฉันมัน lady เอาละฮานี่ ฟัง the lady ฟัง the lady and gentleman ตัวฉันเป็นชายข้างนอกเท่านั้นข้างในว่าแมน เกรงใจอีพ่อเกรงใจอีแม่จึงได้แต่มองปลอมตัวเป็นแมนซ่อนความอ่อนแอแอบแมนทุกวันฉันละสอดี บอดี้ยังกัน กายก็คือฉันใจก็คือฉันที่เป็นแบบนี้เปิดเผยตัวตน บ่ต้องไปสนคำใครเลยที เป็นเคยบ้านนอกหรือเกตแบงคอกแทรกอยู่ทุกซอกทุกอาชีพมีเชิดชายเต็มที่ไม่ต้องบริคำคนดอกเด
เลดี้บานฉ่ำเลดี้บานฉ่ำ Every time is a shiny เลดี้บานฉ่ำบานเช้าบานค่ำเราคือนิยามคนใช้เลดี้
อยากมีคือคนเข้าใจ มีให้คือความทุ่มเท ผู้ชายของฉันยามเส ได้ดีก็ทิ้งกันไป
ขอเสียงปรบมือให้แก๊งเลดี้บานฉ่ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่พีพลพี่โกติพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรและแม่เก้พงษ์นรินทร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอทานโทษดิฉันเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะคุณ
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรคะ
ก้องบริดจ์ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ก้องบริดจ์
อะไรนะ
ก้องบริดจ์
ใช่
ทำลิ้นดีๆสิ
ก้องบริดจ์ มันต้อง accent นิดนึงค่ะ คุณตั้มค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ พี่ๆขาก่อนที่เราจะมาฝึกสำเนียง accent ในแต่ละ character ตัวละครเนี่ยนะคะ
ลิ้นเป็นไรกันนะลิ้น
ติดพวกพี่อะค่ะ เดี๋ยวเรามาต้อนรับกันอีกหนึ่งคู่
ดีค่ะ
พระนางจากเรื่องนี้เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกด้วยนะคะ ต้อนรับกันเลยตรีพลพันธ์และมารีบาเนอร์
เรียกว่าสวยหล่อกันไปเลยทีเดียวนะฮะ
อยากเข้าใจ
อยากมีสักคนเข้าใจ มีให้ทุกความทุ่มเท
โอ้ยแค่เดินคู่กันมาก็รู้เลยว่าเคมีเขาเข้ากันเข้ากันพี่
จริง
คุณพี่ขา
อะไรคะ อะไรคะ
ทำไมฮะ
หนูมีคำถาม
มีคำถามว่าอะไรครับ
อะไรคะ
หนูมายืนทำไมตรงนี้
หนูอยากเปลี่ยนที่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวหนูไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวหนูไปเป็นเพื่อน
อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวตรีเถิบไปให้มารีมายืนที่นี่
เออ
เดี๋ยวให้ไปแข่งความสูงกัน
แม่ยิงเตี้ยเนี่ย
ฮะ ตัวนู้นเขาก็ว่าไม่ได้เหมือนกัน
เออใช่ ถ้าพี่โก้จะรู้สึกยังไงกับตรงนั้น พี่โก้ดูคู่นี้สักนิดนึงค่ะ
เออ
เออโอ้โหเป็นการรวมตัวที่แบบ
นี่ รู้
คุณสนุกแค่เดินออกมาก็สนุกแล้วอะ
คือผมรู้เลยว่าจะต้องได้เห็นความน่ารักของพระเอกนางเอกและความสนุก
เรื่องนี้จะตีแผ่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเพศที่สามคิดอย่างไร
โอ้ยคือไม่ได้มีแค่ตลก comedy อย่างเดียวแน่นอนเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องราวชีวิตอะไรที่แบบดูแล้วเรารู้สึกว่าเราจะเข้าใจเพศที่สามมากขึ้น
No จริง ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ต้องบอกว่าคนประเภทเหล่านี้เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานแต่ลึกๆข้างในเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะว่าเขา
ค่ะ
จริง
มีปมมีอะไรบางอย่าง
จริงเพราะว่ากระเทยบางคนมีปมก็เยอะ
พูดแล้วร้องไห้ โอ๊ย
อ่ะอีกหนึ่งคนค่ะ ทุกคนค่ะ ดิฉันเนี่ยยังสลัดภาพที่เขาเป็นแสบแหบเสน่ห์จากโทนเจ้าพระยา เพลงรักเจ้าพระยาไม่ได้เลย
ใช่
หันมาเห็นคนเดียวกันหรือเปล่าคะพี่ปอยฝ้ายคะ
คนเดียวกันค่ะ
เอาค่ะด้วยค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้พี่รับบทเป็นยังไงคะพี่
เป็นกระเทยเถ่าเมืองขอนแก่นค่ะ
โอ้โห
เป็นกระเทยที่พูดอีสานคนเดียวในเรื่อง
ครับ
แล้วก็มีน้องโก้ด้วยเป็นบางครั้งจ้า
ค่ะ
อ๋อ
กระเทยเถ่า
คุณแม่กับคุณลูก
จ้า
อ๋อ
คุณแม่กับคุณลูกคือเป็นกระเทยคู่หูบึกบึนเดินทางมาจากขอนแก่นเพื่อมาหาเงินหาทองในกรุงเทพมาเดินตามความฝัน
ค่ะ อ๋
จ้า
พี่ปอยฝ้ายนี่คือเป็นเรื่องแรกป่ะที่รับบทเป็นแบบเนี้ย
อก็คือ ใช่ป่ะพี่ปอยฝ้าย
จ้าเรื่องแรกค่ะ
อุ้ยยากไปพี่
ก็ไม่ยากค่ะเพราะมีน้องๆช่วยค่ะ
เหรอช่วยยังไงเขาช่วยยังไงพี่
เขาช่วยบิวทั้ง acting ทั้งทุกอย่างค่ะตอนนี้เอา ตอนนี้คงจะรักษาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นแล้วไปเลยค่ะ
พี่นี่เรียนไวเหมือนกันนะเพราะท่าทางพี่ออกสุดแล้วในเนี้ย
ใช่
ค่ะ
คือเห็นตั้งแต่ห้องแต่งหน้านึกว่าพี่เขากลืนกับ character นี้ไปแล้วนะคะ
เออ
สุดๆค่ะพี่ตาก็หวานด้วยนะคะ
จ้า
ครับอ่ะสุดท้ายให้พี่โกติพูดถึงละครเรื่องนี้หน่อยว่าคนดูจะได้อะไรกลับไปบ้างฮะสำหรับการดูละครเรื่องนี้
อ่ะ
แน่นอนหนึ่งได้ความบันเทิง
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่หนูบอกไปนะครับผมทุกคนจะได้รู้นะครับผมว่า สังคมในปัจจุบันที่เรากำลังอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างไร
ครับ
ละครเรื่องนี้เป็นละครไม่ใช่ละครพีเรียด
ครับ
ไม่ใช่ละครโลกอนาคต
ครับ
เป็นละครของโลกแห่งความเป็นจริงที่ต้องเกิดขึ้นณปัจจุบัน
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องเจอเพศที่สาม
ค่ะ
ถูกไหมทุกวันนี้คนเราเดินออกนอกบ้านไปยังไงก็ต้องเดินเฉี่ยวยังไงก็ต้องเดินรู้จักหรือแม้แต่คนญาติสนิทมิตรสหายเราบางคนก็เป็นเพศที่สาม
ค่ะ ค่ะ
ต้องดูละครเรื่องนี้ละครเรื่องนี้เหมาะสำหรับทุกคนเพราะมันจะตีแผ่ทุกคนได้รู้ว่าโลกแห่งความเป็นจริงเป็นอย่างไร
ต้อง
ครับผมกระลงเวทีแล้วครับพี่น้องครับ เป็นห้องข้างหลังครับผม ไอ้ศิลปินร่วม ครับ ก็หลายเนาะ <laughs> มันสวย อะไรพี่แอบ แอบถ่ายแอบถ่ายดารา สวยมากครับ ตัวจริงสวยมาก ในทีวีก็ยิ่งสวยสวยสวยครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็สวย ครับ โอเคครับ โอเคครับพี่น้องครับ ไปละ โอเคครับไอ้น้องขออนุญาตได้ป่ะเนี่ย ครับ ครับ ครับน้องลำเพิ่น เด่นน้ำมันในเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยวหามือว่างเดี๋ยวผมเอาพิณไปนำ
เอาพิณไปดีด
ครับเดี๋ยวผมเอาพิณไปดีดนำ
ใส่คีย์บอร์ดได้เนาะ
ครับเอาพิณเอาแคนไปเล่นอยู่นั่น
เอ้ยมากหลาย
หามือว่างครับเจอกันแน่นอน
นี่แหละครับพี่น้องศิลปินอีสานบ้านเฮา
เดี๋ยวไลฟ์สดให้พี่น้องมึงเนาะ
ครับบ่คิดว่าจะได้มาพ้อกันในละครเนาะ
มาพ้อกันใน
บ่เล่นคนละเรื่องดอก
คนละเรื่อง
แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยังก่อน
วันสนั่นจอ
วันสนั่นจอนะครับช่องวันสนั่นจอเป็นกิจกรรมมาฝากละครนะครับ ก็ได้มาพ้อกับน้องลำเพิ่น
ตอนนี้ไอ้ฝ่ายเล่นเรื่องยังครับเรื่องครับ
ไอ้กะ เพลงรักเจ้าพระยาสิจบแล้ว
10 เรื่อง
สิจบ บอกคือ
แล้วก็ต่ออีก
เลดี้บานฉ่ำ
เนี่ยเร็วๆนี้
จ้านี่แหละครับก็ ศิลปินอีสานบ้านเฮา
จื้อหน้าได้บ่จ้าพี่น้อง นะคะฝากน้ำด้วยค่ะทุกงานเลยละจับเป็นงานหนูงานในฝ่ายกับเบิ้งน้ำกันว่ามวนมวนทุกเรื่องเลยค่ะ
เต็มที่อบอุ่นพี่น้องครับ
ค่ะ
คนบ้านเฮามาพอกัน
เมียนว่าอันว่าอีสานเป็นกันยองอยู่น้ำไม่ฝ่ายเลยล่ะค่ะตั้งแต่อยู่เบาบ่ค่อยท่องบันไดเนาะ
ฝึกเอาน้ำ YouTube
ฝึกเอานะคะอยู่น้ำกัน2-3 เดือนกะเว้าได้ประมาณหนึ่งค่ะเว้าบ่ได้หลายค่ะบันได
คุณเริ่มช่าง <laughs> คุณช่าง
อันนี้เป็นเล่นน้ำกันมาแล้ว
ก็บ่เคยได้ชื่นชมกันได้หล่ะ
แม่นบ่
เดี๋ยวจะไปพอแล้วแถว
พ่อกันจะใส่พ่อกันจะใส่
ไอ้
ราชดาหรือเปล่า
บออยู่ต้นบักขามขอนแก่นเนี่ย เป็นคนใส่เนี่ยครับ
สารคามจ้ะ
สาร
อยู่สารคามบ่ น้ำบ่ต้องเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวท้องเสียบ้าไปอีกแล้ว
เออแว่นเราจะพังไหม
พัง ยืมใส่ไป
ขอลองใส่หน่อย
ไอ้ไงเข้ามานะครับ ไอ้ไม่พี่ลมพร
จานแจ๊
ครับ
ขอลองใส่นะ
โอ้หลายคนครับ
คือคนขายลอตเตอรี่
มวน
เดี๋ยวผมเซ็นให้
ไปสิถือเลขมานี่
อะไรครับ
ซื้อเลขอยู่บอก
ผมไม่ได้ซื้อครับ95ครับไอ้
ซื้อ95
ครับ
ลอตเตอรี่ไหมวะ
ครับ เขาต้องสนับสนุนรัฐบาลครับ
โจโดนแต่
เอาบ้านผม
เลขนะ
แม่นครับทะเบียนบ้านผม แม่นทั้งบ้านทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยอ่ะ มันตรงกันไหมครับ
โอ้ตรงกัน ต้องถือละมันต้องถือละ
อุดหนุนช่วย รัฐบาล
แม่
น แล้วนางเอก จ้า นางเอกเอาไปเอกเอาเบิ่งนางเอกไปเอก เอาเรียยังไงเนาะ
ไม่ได้กินไหม
เป็นโดนแล้วค่อยเป็นกระเทยโดนแล้วอยากแอบแบวไปหาแซวคนหล่อ แต่เมียคอยนั้นมันคอยคัดคอ แนมน้ำละพอวอพอวอเห็นคนหล่อคอยพอยากมมรึดมมรึดละมมรึดมมรึด ห่าวเฮือดเฮือด มันห่าวอยู่เฮือดเฮือด ใจโลดคึด คึดอยากแต่งเนื้อแต่งตัว